นี่นะครับ
นั่งดี
ปื๊ด สายรั่วได้กลับมากินเหล้าอีกแล้ว เราไปดูกันนะครับ
ที่กว่ามึง
ก็ดีเต็ม
มึงตึงกว่ามึงสะกิดกูหน่อย
เต็มที่เลย
มาตรฐานมึงตกมึงอย่าตก
จะไม่ตกแล้ว
เกินร้อยความนะ
งานเนี้ย
ที่เขาตั้งงานเนี่ย
กูจะรอดูพรุ่งนี้
เขาดีดเขาเบิ่ง
แล้วจะกลับมานอนสักแป๊บ
เขาดีดเต็มร้อยความนะ
เข้าเที่ยงคืน
จะไม่มีใครว่ามึงเลยนะ
เต็มร้อยความ
เที่ยงคืน
แม่
เที่ยงคืน
เฮ้ย
อันนี้
ถ้ามึงกลับมานอน
เดี๋ยวแม่จะไปพ่อแต่
แล้วมึงอาจจะเข้า
ก็ได้มันตัดสินใจ
แต่พญาเผาอ่ะ
แต่ว่าเราเนี่ยมึงว่า
พญาเผาผู้ใหญ่ก็เฮา
เที่ยงคืน
คือว่าเจ้าเฮ็ดบ่ทันพวกไฟเจ้าเปิดจังซี่นะการขึ้นงาน
แม่
นี่บอกตรงๆพวกไฟได้สามเจ้าได้หนึ่งเราเว้าแนวนี้
เหล้าวันนี้ไม่มีประโยชน์ แต่ว่าเช้ามาแม่งความจำ
แม่นบ่
หายหมด
เขายอมรับ
เช้ามาความจำหายหมดอ่ะ
12 นาฬิกา
เราเว้า
จัดไป
เราเลยบ่เอา เราบ่อยากเอา
เราไม่อยากเอาเจ้า
บ่เอาเลยนะคันว่า
เราบอกเลยนะ
คันพวกไฟว่าบ่เอา
บอกคือบอกเลยนะ
บ่เอาเลย
เล่าถึงใครแล้วเล่าอ่ะ
มา
เบิร์ด
ใช้เวลา
เล่าเล่าถึงใครแล้วเนี่ย
จบเลย แล้วกลับมานอน
ให้คุยกับเรา
ก็คือว่าคันเจ้าคันพวกไข่ว่าสองคนนี่ก็คือเราบอกเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ถามดูเฉย
เราบอกพี่เดี๋ยวนี้
ไปขอบอก
สักหน่อย
บอกพี่ยังดิ
เราจะบอก
ดูพี่รวยสักหน่อยสิ
หลุดแล้วครับ หลุดแล้ว
นี่แหละ ตามนี้เลย
แท้แน่นปะ
เออแม่นี่แหละ
มึงรู้ไหมว่าเงินเนี่ยมันรออยู่แล้ว มึงทำยังไงให้ได้เงินมากที่สุด
เฮาบนไล่วันให้เข้าใจแค่พัดนี่ใช่ก่อนนะเฮาบนไล่วันให้ดีช่วยกันแค่นี้พอ
คอยกันที่ไปซื้อแม่เพิ่นมาใส่เร็วนี่เงี้ยส่งรถนี่
2 นาฬิกา
ข่อยปวดเหี่ยวข่อยจะไปเหี่ยวเลยนะ
นี่คือบอกตรงมากมากมาก
เขาบ่ได้ไปเงี้ยเที่ยเลย
บอกเขาไม่ได้เปรียบเทียบเส้นผู้จอดข่อยพูดถึงของข่อย
แต่ว่านาฬิกากูไม่ค่อยดัง
กูนี่แหละกูไม่ได้ไปเงี้ยจักเที่ยเลย
ใจกูไหน
สวัสดีครับ
ปลุกด้วย
สายโลตัวจริงครับวันนี้ครับ
เนี่ยเที่ยงคืน
เราเอาเจ้าแล้วนะ
วันนี้มากินเหล้าวันที่อะไรนะครับเนี่ย
แล้วกูอยากนะ
วันที่สองครับวันที่สอง
นอน
เราเห็นว่าเจ้าเฮ็ดได้
เป็นยังไงบ้าง
นอนรอเลย
ก็เมาครับพี่เมาพอได้เรื่องอยู่นะ
เขาสิให้เหลือฟังละสี่แล้วนะ
โอ้ลุยทำยังไงถึงจะดังเหมือนจอนนี่อะพี่
อ่ะ
จะมีเงินเดือนกินอย่างจอนนี่อะพี่
เงินเดือนอะไรอ่ะ
ที่สร้างแต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดได้
กดไลค์กดแชร์
มันก็หาคลิปที่มันแบบว่าแบบที่มันแบบ
นี่เราทำเองเนี่ย
เรา
เราทำเองเนี่ย
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
โอเค
แบบเอาอย่างสุดยอดอย่างจอนนี่อะ
เขาก็
ขนาดไปอนที่อะจอนนี่ยังมี
เที่ยงคืน
หมดไลค์เป็นแสนน่ะ
คิด
โอ้โห
เนี่ย
คิด
เวลาพี่แบก
เจ้า
เวลาพี่แบก
มาถามคอยเลย
นี่
เวลาพี่แบกเข้านี่ปุ๊บบอกว่าพี่
โอ้โหเป็นไงแฟนคลับดูแล้ว
เข้าสายก็
เขาก็ถามตัวคนเดียว
แม่น
เออแม่นแม่นบ่เขาตัวโตบ่
สายแก๊ปนะครับวันนี้
คันนี้สิผิดคันบ่เข้าใจอย่าเฮ็ดเป็นโดยพลการนะ
เดี๋ยว
ทราบเขาได้ข่อยมั่วดิสายข่อยสายมั่วเนาะลงน่ะ
แม่น งานเฮาสิผิด เฮาถาม เฮาตัดดันนิ่งคนเดียว ถามว่างานผิดหม่องใด
ปื๊ดลาแฟนคลับไปหน่อยนะ
เอา
ครับ คือมันสิไม่เฮา
ลาพี่หยาม พี่หยามลา พี่หยามลา
<laughs>
อะไรเนี่ย สายรั่วตัวจริงครับพี่
จริงครับ บาง
วันนี้มาแอบถ่ายปื๊ดกินเหล้า
แต่ว่าการตั้งแบบ
อย่างน้อยว่า ถ้าจะนอนก็เป๊กก่อนนะครับ
ยกอ่ะ ยก บอกให้ครับไหม
ชูกำลังครับ
เออ เออ เออ
ชูกำลังครับ
ไม่ขาไม่คืออะไรล่ะ
เออ เออ
โอเคครับ โอเคครับ
เฮาแก่